ก็มีรับรถมอเตอร์ไซค์มาด้วยนะที่ไปส่งให้จังหวัดอุบลราชธานีปรากฏว่าถูกเจ้าที่ตำรวจจับนะครับแล้วมีการตรวจยึดไว้ตอนนี้ก็ได้ไปทำเรื่องขอประกันตัวนะครับเพื่อต่อสู้ในคดีชั้นศาลเนื่องจากว่าเจตนาบริสุทธิ์ชาวบ้านเขาค้าขายอ่ะเขาขับรถขนของอ่ะ
สุวรรณบัวโรยช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ ปฏิเสธข้อกล่าวหาร่วมลักทรัพย์และรับของโจรเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่รับผิดชอบของสภ.สำโรงใต้ดำเนินการสกัดตรวจค้นรถขนส่งสินค้าที่เดินทางจากกรุงเทพมหานครไปยังภาคอีสาน และพบรถจักรยานยนต์จำนวน สาม คันบรรทุกอยู่บนรถ โดยควบคุมตัวผู้ขับขี่พร้อมแจ้งข้อกล่าวหา ร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะ และร่วมกันรับของโจร การตรวจสอบเบื้องต้นพบว่า รถจักรยานยนต์ทั้งสามคันมีเอกสารและกุญแจครบถ้วน และผู้ฝากส่งมอบให้รถขนส่งได้ยืนยันความถูกต้องของเอกสาร ทำให้เกิดความเชื่อถือว่ารถดังกล่าวได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย ผู้ถูกจับกุมเป็นเพียงคนขับรถรับส่งสินค้าและผู้โดยสาร ทำงานสุจริต ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำผิด แต่เนื่องจากขาดความรู้ด้านกฎหมาย และถูกแนะนำให้รับสารภาพโดยอ้างโทษหนักจะเบาลง แม้ไม่ได้กระทำความผิด หากไม่ได้รับความช่วยเหลือ อาจถูกส่งเข้าเรือนจำโดยไม่สามารถต่อสู้คดีได้ ในนาทีวิกฤต บิดาของผู้ต้องหาได้ประสานไปยังนายสุวรรณบัวโรย ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายและทำงานช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่อง นายสุวรรณเข้ามาให้คำปรึกษา ช่วยจัดเตรียมเอกสารยื่นประกันตัว และแนะนำให้ผู้ต้องหาปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างถูกต้อง เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าประชาชนจำนวนมากยังขาดความรู้ด้านกฎหมาย และเสี่ยงต่อการถูกละเมิดสิทธิ หากไม่มีผู้ช่วยเหลือ นายสุวรรณจึงยืนยันบทบาทในการยืนเคียงข้างผู้บริสุทธิ์ เพื่อให้ได้รับความเป็นธรรม
กล้วยสุกนะ
กล้วยปลาหมึก
ปลาหมึกนะ
ครับ
กล้วยสุกกับปลาหมึกนะ
ดูนะครับ
สารวัตร ครับอ่ะแล้วมีอะไรอีกเบิดอันนี้ถุงขนมเนาะดูแล้วเมื่อกี้
แกะแล้วแกะเปิดแล้ว
ตัวนี้เปิดเปิดรอบนึงเปิดรอบนึงลังหมูเปิดรอบนึงเปิดลังเปิดลังหมูให้ดูหน่อย นี่นี่ ลังหมูอ่ะอันนี้อะไร
ตัวนี้ นม
กรีดดูดิยาบ้าเปล่า
อ้าวเชิญครับ
อืม โอเค อ่าโน้มนะโอเค
ถ้าเจอยาบ้าก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะทีเนี้ย
เออ อ่าโอ เคไป
ไหนอันอันนี้ลังอะไร
ลองลอง
โอ้
ก็วันนี้มาช่วยคดีเคสหนึ่งครับก็คดีของประชาชนนะครับก็คือบอกว่าเป็นคน ขนส่งนะครับรถล็อกนะครับรับส่งของจากบ้านกรุงเทพมหานครนะครับก็อยู่ดีมีการ รับส่งของมีทั้ง ข้าวปลาอาหารแห้งนะครับอาหารสดนะครับกล้วยนะครับกะละมัง ต่างๆเองของบันไดนะครับแล้วก็มีรับรถมอเตอร์ไซค์มาด้วยนะที่ไปส่งให้จังหวัดอุบลราชธานีปรากฏว่าถูกเจ้าที่ตำรวจจับนะครับและมีการตรวจยึดไว้ตอนนี้ก็ได้ไปทำเรื่องขอประกันตัวนะครับเพื่อต่อสู้ในคดีชั้นศาลเนื่องจากว่าเจตนาบริสุทธิ์อ่ะชาวบ้านเขาอ่ะ ค้าขายอ่ะเขาขับรถขนของอ่ะ ไม่ใช่ว่ารถที่จะแบบโจรกรรมอะไรมาแต่เพียงว่าไอ้รถที่ส่งมาเองเนี่ยมีกุญแจไขเรียบร้อยแล้วมีสมุดหน้าเล่มให้ เรียบร้อยนะครับแต่พอ แต่แต่มีตำรวจนะครับมาดักจับได้ที่ ขับรถตามนะครับมาจับได้ที่สระบุรีและนำส่งที่พนักงานสอบสวนสภ.สำโรงใต้นะครับก็วันนี้ก็อีกฝั่งลงนะครับศาลพระประแดงครับขึ้นศาลได้เลยครับเบื้องต้นก็ บอกให้ผู้ต้องหารับสารภาพแต่ผมมองว่าเอ้ยเขาบอกว่าในเมื่อเขาไม่ได้ทำความผิดจริงก็ควรจะปฏิเสธในข้อกล่าวหาไปนะแล้วก็ต่อสู้คดีวันนี้ก็เลยมา ขอของคืนนะครับ ของของคืนนะฮะในส่วนของที่ไม่ได้ตรวจยึดไว้ ซึ่งเจ้าที่ตำรวจเองก็ไม่ได้คืนในส่วนของบันไดที่อยู่หลังคาก็ถ้าไม่คืนก็ต้องทำการบันทึกตรวจยึดไว้นะครับวันนี้ก็เลยมาถ่ายรูปไว้นะครับ วันนี้ก็ ผู้เสียหาย หลายๆคนเองที่ไม่ได้ของนะฮะก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเขาถูกจับที่สภ.สำโรงใต้นะครับ
ที่ทำรายการไปแจ้งประจำวันแล้ว
โอเคก็คือของคืนนะครับก็จะมีในส่วนของขนม หนึ่งสองสามสี่
ของสดของขนม
สี่ถุงแล้วก็ของสดนะครับแล้วก็หมู แล้วก็รวมไปถึง
ใจจริงๆถ้ารอเจอลองสืบหาคุยกับเขาได้
อ่า กล้วยนะฮะ แต่ส่วนบันไดเจ้าที่ตำรวจบอกว่ายังไม่ให้คืนก็ถ้าไม่คืนก็ให้เขาลงบันทึกจดยึดไว้ เปิดเปิดว่ามีอย่าง ก็เปิดดูมันคืออะไรมียาบ้าหรือเปล่า จะได้เป็นหลักฐานให้รู้ว่าเออเราไม่ได้ ลักรถมันคืออะไร คืออะไร
ขนมครับฝากวัตวัด
ขนมมาจากวัดครับขนมเป็น
คือยังไง
หลวงพ่อเป็นบิณฑบาต
ขนม หลวงพ่อมันฝากให้ลูกให้หลานนะครับ
อ๋อนี่หลวงพ่อฝากมา
เพิ่นเพิ่นฝากกลับบ้านแม่น
แล้วตอนนี้ปกติรถของเราขนอะไรบ้าง
เป็นพวก แบบพวกอาหารแห้งพวกฝากกลับบ้านให้ลูกให้หลานเนี่ย
อ่า อาหารแห้งฝากบ้านให้ลูกให้หลาน
อาหารแห้งอาหารสดฝากกลับบ้านนอกครับ
เออแล้วมีอะไรบ้างไงนอกจากนี้ มีอาหารสดไปแล้วเหรอ
อาหารสดเขามาเอาไปนะครับ
วันวันเกิดเหตุเป็นยังไง
ใช่ไหม
วันเกิดเหตุมีอาหารสดมีอะไรบ้างรถจอดอยู่ตรงไหน รถมอเตอร์ไซค์อยู่จอดยังไง
ตรงนี้ครับ รถคันนึงอยู่นี่คันนึงอยู่นี่ครับคันนึงอยู่ตรงกลาง
จอดอยู่ตรงกลางแล้วก็มีอาหารสดอาหารสดพวกอะไรบ้าง
อาหารสดจะเป็นหมูครับหมู
ฮะ
หมู
หมูอาหารทะเลอะไรพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าปกติเราก็จะขนรับส่งขึ้นล่องส่งคนส่งของ
ครับผม
ปกติ
ได้ครับปกติเลยเป็นปกติ
วันอาทิตย์หนึ่งวิ่งกี่ครั้ง
อาทิตย์หนึ่งวิ่งสองครั้งครับ
สองครั้งวันอะไรบ้าง
วันอังคารกับวันเสาร์ครับ
รับส่งที่ไหนจากที่ไหนไปที่ไหน
แต่ก็จากรับส่งตามบ้านแถวอีสานแล้วก็มามากรุงเทพแล้วก็รับจากกรุงเทพกลับบ้านเนี่ย
เออแล้ววันเกิดเหตุไอ้ที่ที่เราไปรับรถอะรับไปรับที่ไหนมอเตอร์ไซค์อะ
ไปรับที่เจริญเจริญรัตน์สามสิบ
อะไรนะ
เจริญรัตน์สามสิบ
แล้ว เราเขาติดต่อมายังไงอะ
เขาติดต่อทางเบอร์ครับเขาบอกว่าเป็นรถ มือสองมีเล่มมีมีกุญแจ
อ่า
ครับ
เราไปดูแล้วมันมีเล่มมีจริงไหม
มันมีครับแต่เขาบอกว่ามันเป็นเอกสารหน้าเล่มแล้วก็มีกุญแจให้ครับ
มีกุญแจจริงเหรอ
มี
กุญแจ ล็อกคอเปิดได้
เปิดได้ครับมันเปิดได้
เปิดปิดได้รถใหม่เก่า
ก็ยังใหม่ๆอยู่ครับ
ยังใหม่ๆอยู่ เออแล้วยังไงแล้วคนจำหน้าเขาได้ไหมคนที่มาส่งรถอ่ะ
จำได้ครับชี้หน้าให้ดูเรียบร้อยให้ข้อมูลเรียบร้อย
จำหน้าได้
ครับ
จำชื่อหน้าได้จำถึงจำหน้าได้
จำได้แค่หน้าครับ
จำได้แค่หน้าผู้ชายผู้หญิง
ใช่ครับมาด้วยกันสองคน
ฮะ
มาสองคน
มาสองคนผู้ชายมาสองคน
ครับผม
แล้วไงต่อทีนี้แล้วก็ แล้วก็รับรถ
รับรถเสร็จก็
เขาบอกให้ไปส่งที่ไหน
ไปส่งที่อุบลครับ
อ๋อใช่ไปส่งญาติเขาหรือว่าไงเขาบอก
มันเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมารับครับ
อ๋อก็คือเราคิดค่าส่งไง
พันสองต่อคันครับ
เราเก็บตังค์หรือยัง
ยังครับ
ยังไม่เก็บตังค์เลย
ยังไม่ได้เก็บตังค์ครับ
คือปกติเราก็รับลูกค้าพวกนี้แต่ประจำไหม
ครับ
รถทั่วๆไปไม่ใช่สามสองคันเนี้ย
เราก็เข้าไปรับปกตินะครับ
ทั้งทั้งขึ้นทั้งลง
ครับผม
อันนี้คือของที่เราจะขนออกใช่ไหม ข้างบนนี้ด้วยอ่ะข้างบนคืออะไรของอ่ะ
ข้างบนนี่เป็นพวกของพานลงฝากกลับเป็นพัดลมพวกบันไดพวกของใช้ครับ
เออ อันนี้ของนี่พระ
อันนี้ของพระ
พระวัดอะไร
วัดตะเข้ครับ
รู้จักเขาไหมมีเบอร์โทรพระไหม
มีครับเบอร์โทรอยู่ในสมุด
เออมีเบอร์โทรพระด้วย
ครับ
พระวัดตะเข้ฝากไปที่ไหน
ฝากกลับบ้านไป
ฝากไปบ้านอะไร
ไปบ้านบ้านลาดครับ
มันลาด
บ้านลาด
ครับ
มีเบอร์คนรับไหม
มีมีแต่เบอร์พระต้องโทรถามมา
อ๋อเบอร์พระอยู่ไหมตอนเนี้ย
อยู่ครับอยู่ในสมุด
อ๋อเดี๋ยวโทรถามพระ โอเค